ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อจ้าเด้อ หลักกะ เบิ่งคลิปวิดีโอให้จบนำเนาะจ้าเนาะ บ่ข้ามโฆษณาในวิดีโอเด้อจ้าเด้อ เป็นการสนับสนุนแอดมินหนูน้อยเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมธูปโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อพร้อมส่งนะคะ เบอร์โทรที่สั่ง ครีมธูปสบู่นะจ๊ะเนาะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยเด้อจ้าเด้อ เป็นยังไงกันเนาะท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้แตกกระจายเนาะจ้ะเนาะเหล็กในตารางแตกกระจาย ดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อท่านใดที่เอาทั้งหมด สิบห้าชุดก็คือสิ เฮงเฮงปังปังกันไปเนาะจ้าเนาะเพราะว่าหลายท่านที่ทักมาหาแอดมินหนูน้อย เอาทุกโตเลยท่านผู้ชมมั่นใจเพราะว่า มั่นใจหนูน้อย ว่าเลขในตารางแอดมินหนูน้อย ข่าวแทบจะบ่หลุดนะจ๊ะเนาะแทบจะบ่หลุดเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ ติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้เลขในตาราง เจาะแตกเนาะจ้ะเนาะเจาะแตกอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม ดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลนะจ๊ะเนาะ ให้ด้วยใจ ทำดีที่สุดแล้วนะจ๊ะเนาะให้ด้วยใจทำดีที่สุดแล้ว มีใจก็ตามมานะจ๊ะเนาะมีใจก็ตามมากดติดตามทางช่อง YouTube ได้เลยเด้อจ้ะเด้อ หนูน้อย Channel นะจ๊ะเนาะให้ฟรีทางช่อง YouTube เท่านั้น อยู่หน้า Facebook ก็จะ บ่ค่อยลงนะจ๊ะเนาะ หลังเลขออกค่อยเอาไปลง เพราะว่าแอดมินหนูน้อยให้เขามาเบิงทางช่อง YouTube เด้อจ้าเด้อให้ฟรีฟรีทางช่อง YouTube เท่านั้นเฮ็ดเต็มที่ซุมื้อเนาะจ้ะเนาะให้ด้วยใจให้ฟรีๆขอแค่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ามักเนาะจ้ะเนาะถ้ามักก็กดติดตามไว้นำแล้วก็เบิ่งคลิปวิดีโอให้จบบ่ข้ามโฆษณาในวิดีโอเด้อจ้าเด้อเป็นการสนับสนุนทางช่องแอดมินหนูน้อยเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เจาะแตกไปที่เจ็ดแปดรอบพิเศษเด้อจ้าเด้อน้อยพิเศษเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไปเข้าในตาราง สี่ สาม หก แปด รอบปกติเด้อจ้าเด้อเข้าสี่เก้ารอบ วี ไอ พี แตกกระจายเนาะจ้ะเนาะเลขเมื่อวานนี้ดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลเนาะจ้ะเนาะแบบนี้โดนๆจังมาเด้อจ้ะเด้อบ่ได้มาเสมอเต็มที่ก็คือมาแค่สองคู่เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้หนูน้อยก็จมอยู่ว่าเลขในตารางนี่บ่เคยมาหน่อยคือชุดเดียวเนาะจ้ะเนาะปกติก็จะมาสองชุดเมื่อวานนี้ดันมาสี่ชุดเนาะจ้ะเนาะแตกกระจายเลยเอาสำหรับคลิปนี้ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าแนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะมื้อนี้แอดมินหน่อยให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านระวังแน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่าเลขในตารางมื้อวานนี้เข้าไปทั้งสี่ชุดเนาะจ้ะเนาะไปทั้งสามรอบมื้อนี้ให้ระวังแน่เด้อจ้าเด้อให้ระวังนำแต่ว่าแอดมินหน่อยก็ทำเต็มที่คือกันเนาะจ้ะเนาะทำเต็มที่คือกันมักจัดขัดผ่านเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ตรงเลขในใจก็บ่ต้องเล่นก็ได้เนาะจ้ะเนาะจอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาเข้าไปตั้งสามรอบเนาะจ้ะเนาะสามรอบสี่ชุดเลขในตารางนะคะสี่ห้าเก้าศูนย์เจ็ดแปดนะคะเลขในตารางนะคะ เด่นสี่รองห้านะคะ แอดมินหน่อยเจาะไปที่ ห้าด้วยจ้าเด้อ วิ่งห้า รูดห้านะจ๊ะเนาะ หกชุดเด่นห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกคลิปแอดมินหน่อยก็จะบอก คือเก่าเด้อจ้าเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ้ะเนาะ พิจารณาดีๆก่อนเด้อจ้าเด้อชอบจัดขัดผ่านเนาะจ้ะเนาะตรงกับเลขเจ้าของมักคอยจัดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเลขในตารางนั้น ท่านใดที่จับเป็นจับเก่งจับแม่น จับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อเลขในตาราง รวมสามรอบนะจ๊ะเนาะพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดเด้อจ้าเด้อได้แล้วหยุด สามชุดเน้นๆก็จะมีห้าเก้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ ประกาศเป็นสีเดียวกันเบิดเด้อท่านผู้ชม เมจิ สีแดงหมดเนาะจ้ะเนาะเมจิสีแดงหมดเบิ่งสีน้ำเงินไปก่อนเนาะจ้ะเนาะเน้นเจาะรูดก็จะ ใส่เป็นสีเดียวกันเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ